อากาศฮ้อนๆ จั่งซี้ หนีบ่พ้นค่ะ อาบน้ำนี่เห็นบ่ หัวยังเปียกๆ อยู่ มื้อนี้ให้สัญญากับเจ้าของว่าสิบ่นอนเว็น นี่งานอดิเรกของสาวภูจอง เหลาก้านบักพร้าว มีแม่ค้ามาติดต่อเลยจ้ะ โลละ 10 บาท ก็เลยทำการเหลาในระหว่างที่ถ้าลูกค้ามาซื้อบักแตงโม บ่ได้มาเหลาให้เบิ่งดอก เว้าสู่ฟังซื่อๆ นี่ค่ะ วัตถุประสงค์มื้อนี้สิพามากินบักแตงโมคือเก่า หน่วยนี่เลือกออกมาแล้วจ้ะ เพิ่นซ้ำเนาะนี่ เพิ่นมีตำหนิแล้วก็เพิ่นซ้ำ ก็เลยสิพามากิน ก่อนที่สิปอกนี่จ้ะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ อยากให้พี่น้อง ก่อนที่พี่น้องสิกินนี่ อยากให้เอาไปล้างก่อนเนาะจ้ะ ตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะจ๊ะ ล้างก่อนกิน แต่กี้สาวภูจองก็บ่ล้างคือกัน <laughs> บาดนี้ต่อไปนี้ให้พี่น้องล้างบักแตงโมก่อนกินเด้อจ้ะเด้อ อ่ะ เพื่อความปลอดภัยของเฮาเอง มื้อนี้ขออนุญาตกลับมาปอกแบบเก่าแบบเดิม ผ่ากลางเลย มีตำหนิ สุกบ่น้อมื้อนี้เนาะ นี่ อู้ สุดยอด เปลือกบางเลยเด้อจ้ะ อย่ามาถามหาเปลือกหนาเด้อมื้อนี้ บ่มีจ้ะ มา มีตำหนิกะซ่าง แต่ว่าข้างในสวยงามเหมือนเดิม นี่สเต็ปสาวภูจอง ก็กินคือเก่านี่ละ กินแบบอื่นบ่แซ่บแหมจ้ะ ต้องกินจั่งซี้คือเก่า แล้วก็เหลือขาวๆ ไว้นำ มีอะไรนะ มีอะไรนะ มีแอนโทไซยานิน นี่ แบบนี้เลย นี่ก็เอาให้ควาย ให้หมู ให้งัวก็ได้ มื้อนี้กำลังแซ่บ แซ่บ แซ่บนี่ ฉ่ำๆ หวานๆ เลยจ้ะ เปลือกบางนำ คันจะกินบักแตงโมให้หวาน อย่ากินของหวานก่อนมากินแตงโม เช่น นี่ คันสิกินน้ำอ้อยอย่าฟ้าวกิน ให้กินบักแตงโมก่อนจึงไปกินน้ำอ้อย เพราะว่าคันเฮากินน้ำอ้อยก่อนแล้วมากินบักแตงโม มันสิเฮ็ดให้แตงโมหวานน้อยลง บ่ฮู้ว่าหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นจั่งใดเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นความจริงพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อยากให้หวานก็คือว่าเฮาต้องกินหลังอาหารค่ะ <laughs> กินข้าวแล้วก็กินแตงโมตามเข้าไปก็สิหวาน สุดท้าย เอ้า เกร็ดความรู้สุดท้าย คันอยากให้รสชาติดีหวานยิ่งขึ้น ให้เอาไปแช่เย็นจ้ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ละ มื้อใหม่จั่งสิมาเว้าสู่ฟังอีก คุณผม